แบบนี้นะครับฝนหลวงแอปพลิเคชันบอกต่อเนาะมันเป็น
สวัสดีครับ ครับผมคุ้มดีซีครับผมป้าพ่อแม่พี่น้องมาแอลคุ้มดีซีละของกรมประมงและนี่จือคุ้มตำนานกว้านพะเยานะฮะเดี๋ยววันนี้เขาจะมาดูกันครับว่าคุ้มนี่เปิ้นจะมีความรู้เกี่ยวกับตำนานกว้านพะเยาจะได้ อยากจะฮื้อปีครับ
แม็กครับ
พี่แม็กนะครับได้ฮื้อความรู้เขาสักหน่อยเพื่อไข่บ่มีโอกาสได้มาแอลพลาดปีนี้มาบ่ได้แต่ดูคลิปนี้ก็เท่ากับว่าได้มาแอลด้วยกันนะฮะ
ครับผม
พี่แม็กครับมีข้อมูลอะไรอย่างที่จะให้ นักท่องเที่ยวตีไม้แอลได้หู้ได้หันพ้องครับ
คุ้มตำนานกว๊านพะเยานี่ครับคือเขาจะสอดแทรกความประวัติความเป็นมาของไอ้ประวัติของพระเจ้าตนหลวงนะครับ
ครับ
ว่ามีเกิดจากไอ้ประวัติศาสตร์เป็นจะได
ครับ ครับ
ตั้งแต่ไอ้ พระพุทธเจ้าเสวยพระชาติเป็นนกเอี้ยงนะครับ
อ่า
สมัยแต่ก่อนนะครับ แล้วก็ ม้าวะม้าบินอยู่ตีหนองเอี้ยงแห่งนี้หนองแห่งนี้นะครับ
ครับ อ่า
แล้วก็มาเจอนกอีสี
ครับ
จิกตายตกไปในหนองเป็นเลยห้องว่าหนองเอี้ยงนะครับ
อ๋อ
ผม หลังจากนั้นมาปุ๊บ
เขาเดินแอลตัวอู้ตัวได้ครับ
ได้ครับได้ครับ
นี่เขาจะได้หันตัวครับเนาะได้หันในบูธตัวนะครับ พี่แม็กครับอาสาพาเฮามา เล่าตำนานของกว้านพะเยานะครับนี่
สมัยพระพุทธเจ้าเสวยชาติเป็นนกเอี้ยงนะครับเนาะเปิ้นกะมาอยู่นี่อยู่ที่หนองแห่งนี้นะครับที่พระธาตุสีจอมทองนะครับเส้นปุ๊บกะมาเจอไอ้เหี่ยวนะครับ
อ๋อครับ ครับ ครับ
จิก นี่คือตกตายไม่ตกหนองเอี้ยงครับผม
อ่า
ถ้าเราต่อมาประวัติศาสตร์ต่อมาสมัยพุทธกาลเนี่ยพระพุทธเจ้าได้ มา เสด็จมาถึงที่พระธาตุจอมทองแห่งนี้แล้วก็มีสองตายายมาถวายเขานะครับแต่ไม่ได้ถวายน้ำพระพุทธเจ้าก็เลยให้พระอานนท์นะครับไปตักน้ำ
อืม ครับ อ่า
ที่หนองเอี้ยงแห่งนี้นะครับผม
อ่านี่
แห่งหนองน้ำแห่งนี้ก็มีพญานาคชื่อทุพสิขีเป็นไอ้
ครับ
ปกปักรักษาที่นี่อยู่นะครับผม
อืม
ไอ้พระพญานาคกับไม่ยอมจะให้น้ำก็เลยกวนน้ำให้คุณ
อ่าฮะ
เสร็จแล้วปุ๊บพระอานนท์ก็เสด็จไป บอกถึงไอ้
พญา
พระพุทธเจ้าว่า
อืม
ไอ้พญานาค มายอมให้น้ำนะครับผม
ครับ
อยู่บริเวณหนองน้ำแห่งหนึ่ง
ซึ่งมาถึงปุ๊บนะครับมาถึงตรงนี้
ที่ตำบลจอมทอง
อืม
พระพุทธเจ้าก็ได้เสด็จลงมา
ด้วยความที่พญานกเอี้ยงเ
ครับ
จากไอ้พระธาตุสีจอมทองลงมาที่หนองเอี้ยงแห่งนี้กับเลยมาแสดง
ป็นพระโพธิสัตว์ ที่ต้องบำเพ็ญบารมี เมื่อมีโอกาสจึงมักจะหลีกหนีจากเหล่าบริวาร
ฤทธานุภาพ คือพญานาคเห็น พญานาคพระสิขีเห็นปุ๊บโอ้ไอ
เพื่อหาที่สงบอยู่เพียงลำพังเป็นประจำ
พระพุทธเจ้ากับไอ้ขยายพระท้องพระวรกายขึ้น 32 เพาะ 32 ศอกเหยียบหัว
อยู่มาวันหนึ่งพญานกเอี้ยง เมื่อนำเหล่า
ไอ้
อืม
บริวารออกไปหากิน
พญานาคตัวนี้ไว้นะครับเนาะแล้วก็
ที่
อืม
เสร็จปุ๊บ
หนองน้ำแห่งนั้นแล้ว
ไอ้พญานาคก็เริ่มใสในบุญบารมีของพระพุทธเจ้านะครับผม
พญานกเอี้ยง ก็ปลีกตัวออกมาเพียงลำพัง
ก็เลยยอมเป็นพุทธ
อืม
และได้ไปจับอยู่ที่กิ่งไม้
มามกะก็เลยสวายตัวเป็นไอ้สาวกของพระพุทธเจ้านะครับผม
บนต้นไม้ต้นหนึ่ง
ครับ
จากนั้นพระพุทธเจ้าก็คือโอวาทว่า
ในขณะนั้นเองได้มีเหยี่ยวตัวหนึ่ง
จากพระองค์อ่ะ ไอ้
บินโฉบเฉี่ยวไปมาอยู่บนท้องฟ้า
รับขันปรินิพพานไปแล้วก็ขอให้ มาสร้าง
คอยจับจ้องหาอาหาร
พระเจ้าตนหลวง
อืม
แห่งตีแห่งนี้
โดยมีเป้าหมายก็คือ
เพื่อให้
อืม
พญานกเอี้ยง
เรา
ที่กำลังจับอยู่บนกิ่งไม้นั้น
ประชาชนได้ สักการะนะครับผม
อืม
เสร็จแล้วพอถึงเวลาปุ๊บนะครับ
ทันใดนั้นเอง
ครับ
เหยี่ยวตัวนั้นก็ได้บินโฉบเฉี่ยวเข้ามาด้านหลังของพญานกเอี้ยง
พญานาค ทุพสิขีเนี่ยก็เลยว่าเอาทองคำเนี่ยที่อยู่ในใต้ปื้น หนองเอี้ยงแห่งเนี่ยขึ้นมาให้ตายายสองตายาย
และจิกตีพญานกเอี้ยง ด้วยกำลังแห่งกรงเล็บ
มาให้ไอ้
และจะงอยปากที่แหลมคม
ถวาย ตายายว่าคือมาแปลงวัดแปลงพระเนอะ
พญานกเอี้ยงไม่สามารถที่จะต่อสู้ได้
ตายายกับเฮ้อ
อืม
และด้วยความที่เป็นพระโพธิสัตว์
ระดมเอาทองคำเนี่ย เอาไว้กลาง
ก็ไม่คิดที่จะต่อสู้
น้อง
ครับ
ด้วย
แล้วเปิดเก่าเฮ้อเจ้าบ้านเอาบางหินขว้างมาไว้ค้าขายได้ทองได้คำมาเปิดก็เลยถมหนองกลายเป็นวัดพระเจ้าตนหลวงขึ้นมาครับผมซึ่งตำนานพญานาคก็ถึงสุดก็เป็นไอ้เหรอ
จึงได้กำหนดจิต จะลงไม่ใส่ความไม่คิดอาฆาตแค้นใดๆ ต่อเหยี่ยวตัวนั้น พญานกเอี้ยง ได้ถูกเหยี่ยวทำร้าย
เป็นไอ้
และได้ตกลงมาตายณบริเวณหนอง้น้ำแห่งนี้
สุดท้ายก็มาเป็น ไอ พระยะพระไอ้พระ
ด้วยเหตุนี้เองกวานพะเยา
อนุสาวรีย์สีจอมทองพระธาตุสีจอมทองอยู่กลางกว้านนี่ครับผม
จึงมีชื่อเรียกอีก
อ๋
ครับผมเป็นคือ
ชื่อหนึ่งว่าหนอง
อ
ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของ
เอี้ยง และวัดศรี
ตำนานพระเจ้าตนหลวงครับ
ตำนาน
โกงคำ
ผม
พระเจ้าตนหลวงโอ
หรือวัดพระเจ้าตนหลว้ง
ครับ
ขอบคุณแม็กแล้วมีมุมอื่นอย่างที่อัน
ที่ตั้งอยู่ในฝั่งกวานพะเยาในตัวเมืองพะเยานั้น
น่าสนใจให้ ความรู้แหมก่อนครับนี่
ครับผมในสมัยแต่ก่อนนะครับสมัยก่อนที่
ก็มีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่า วัดหนองเอี้ยงมาจนถึงทุกวันนี้
กว้านพะเยาเขาจะเกิดขึ้นเนี่ยหลังจากประวัติศาสตร์เสร็จเนี่ย
ครับ ครับ
ไอ้ประมงนะครับ
พญานกเอี้ยงได้สั่งสมบารมีอีกหลายภพหลายชาติ
ได้มา ไอ้ สำรวจว่า ในหนองน้ำแห่งเนี้ยมันมีน้ำน้อย
จนชาติสุดท้าย จึงได้
อืม
หน้าน้ำนักกับมีนักแต่ว่าหน้าเวลาน้ำน้อยกับน้อยทำให้เป็นชาวบ้านมาจับป่านัก
เกิดเป็นพระพุทธเจ้า ตามตำนานพระเจ้าเลียบโลกกล่าวเอาไว้ว่า
ครับ
ไอ้ดรฮิวแมคคอมิกสมิธเนี่ยก็มาสำรวจพอเสร็จปุ๊บเปิดกับมา
พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
สร้างประตูระบายน้ำ
ได้ออกไปประกาศพระธรรมคำสอนเพื่อ
บานแรกขึ้นมาสมัยพศ
อ๋อ
นำสันติสุข
2482
ครับ
ไปให้กับชาวโลก
ผม ซึ่งตอนนั้นไอ
และได้เสด็จมายังดินแดนสุวรรณภูมิ
มีงบประมาณอยู่
ได้เสด็จมาที่เมืองพะเยาพามาพักที่ดอยจอมทอง
77,000 บาทที่สร้างประตูน้ำแห่งนี้แล้วก็ มีการสร้างมาได้ป่าโจรนะครับก็
ครับ
ซึ่งอยู่ใกล้กับหนองเอี้ยงแห่งนี้ด้วย
ที่ผมบอกว่าป่าว่ายขึ้นมาได้นะครับขึ้นแต่ละเนาะ
อ่า อา
ในครั้งนั้นพ่ระพุทธองค์
เนี่ย มันจะว่ายจากไอ้น้ำอิง
ได้พบกับสองตายายสามีภรรยาคู่หนึ่ง
ขึ้นไปที่กวานพะเยาเพื่อจะไปผสมพันธุ์วางไข่
สองตายายเมื่อ
อ๋อนี่เนาะมันพยายามว่ายขึ้น
แม่นครับผมนี่คือบันไดปลาโจร
ได้น้ำไปถวาย แด่พระพุทธเจ้า
อ่าครับ
จึงได้นำพลู
ครับผม
อ่
แล้วก็
และ
า
มาเสร็จปุ๊บเนาะครับเนาะก็เกิดเป็นกวานพะเยาขึ้นมาครับผม
หินตำหมากพลู ไปถวายแด่พระพุทธเจ้าแทน
ครับ อ่านี่เห็นมีป่ามาโชว์หลายตู้เลยครับ
และในครั้งนั้นมีนายช่างทองคนหนึ่ง
เนี่ยนะครับป่าในส่วนนี้ก็คือป่าที่สามารถบันมาได้ปลาโจรขึ้นมาได้
ได้เห็นพุทธลักษณะของพระพุทธองค์ ดูงด
ครับผม
อ๋อนี่
งาม
เช่นปลาตะเพียน
คือป่าที่สามารถขึ้นตามบันไ
น่าเลื่อมใส
ใช่ครับ
จึงได้นำ
ดป่าโจร
ปลานี่บางส่วนนะครับนี่มันมีปลาตะเพียน
ภัตตาหารไปถวายแด่องค์พระผู้มีพระภาคเจ้า
ปลาสร้อยลูกกล้วยแล้วก็ปลาสร้อยขาวนะครับผม
แต่ในครั้งนั้นนายช่างคนนี้
อ๋อครับเดี๋ยวขอพอใกล้ๆหน่อยนะครับ
ไม่ได้ถวายน้ำด้วย
ได้ครับผม
ป่าตะเพียน
พระพุทธเจ้าจึงสั่งให้พระอานนท์
โอ้ตัวมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอครับ
ไปตักน้ำ
ครับ
ตะเพียน
ที่หนอง
มีใหญ่กว่านี้
ขาว
อยู่ที่
ครับ
โอ้นี่ยังว่าบ่ใหญ่แต่น้อมเนาะ
ไม่ไกลจากภูเขาลูกนี้
แล้วก็อันนี้ป่าสร้อย
ที่หนองน้ำแห่งนี้ มีพญานาคตนหนึ่ง
ปลาสร้อยลูกกล้วยปลาเขาว่าปลาซ่า
ชื่อว่าภูมิเศรษฐี
นี่ป่าสร้อยนี่หนองลิงซ้ายได้หนักอยู่นะ
ซึ่งเป็นเจ้าแห่งหนองน้ำแห่งนี้
แล้วก็
ปลาสร้อยขาว
ป่าสร้อยขาว
ถ้านายช่างคนนี้จะหวงแหนถิ่นที่อยู่ของตัวเองเป็นอย่างมาก
นี่ครับป่าที่สามารถขึ้นตามบันไดป่าโจรได้นะ
ใครจะมาลุกล้ำ
ครับ
ครับเนาะ
ไม่ได้
ผม
เมื่อพระอานนท์เดินไปตักน้ำที่หันอง
โอเคครับผมขอบคุณพี่แม็กซ์นะคร บขอบคุณ
ยินดีครับ
น้ำแห่งนี้
ครับขอบคุณครับ
พญานาคภูมิสิทธี
อย่าลืมนะฮะซุ่มนี่
ไม่ยอมให้พระอานนท์ตักน้ำ
คุ้มนี่ครับของกรมประมงครับมาเฮียนหู้ตำนานกว้านพะเยาแล้วก็พระเจ้าตนหลวงกันแล้วก็มา
ได้แสดงฤทธิ์เดชต่างๆ ทำให้น้ำในหนองน้ำขุ่นไปหมด และได้เนรมิตหมอกควัน
ดูโมเดลของงานบันไดป่าโจรรวมถึงมีป่าบึกนะฮะป่าบึกป่ากาดำ
ปกคลุมหนองน้ำไปทั่ว ทำให้พระอานนท์ไม่สามารถตักน้ำ ไปถวายแด่พระพุทธเจ้าได้
มาโชว์นะฮะนี่
เมื่อพระอานนท์เห็นเช่นนี้จึงได้ขึ้นไปกราบทูลพระพุทธองค์ให้ทรงทราบ
นวัตกรรม ของกรมประมงครับการนำมาโชว์ อันนี้ก็เป็น
เมื่อพระพุทธองค์ทรงทราบเรื่องดังนี้แล้ว
คุ้มที่ 4 แล้วนะฮะขอบคุณครับ
จึงเสด็จลงมาจากดอยจอมทอง
อ่ะ
มา
เดี๋ยวคุ้มต่อไปเขาจะไปคุ้มในต่อนะฮะก็อย่าลืมคอยติดตามกันในคลิปหน้าครับผม
เมื่อพระ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ